แต่ว่าเรามาดูสรุปผลการดำเนินคดีและมีการจับกุมสำหรับแกนนำและมวลชนที่มีการชุมนุมนะคะตั้งแต่ สิบสามถึงยี่สิบสาม ตุลาคมเป็นการสรุปผลจากทางตำรวจนครบาลนะคะเบื้องต้นเนี่ยค่ะมีการดำเนินคดีทั้งสิ้นแปดสิบเอ็ดรายค่ะพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่ากองบัญชาการตำรวจนครบาลได้จับกุมตัวผู้ต้องหาแปดสิบเอ็ดรายนะคะ
มาดำเนินการสอบปากคำ รับคำร้องทุกข์ไว้ เรียบร้อยครับ ประกอบผู้ ผู้เสียหายแบ่งเป็นสามกลุ่มครับ กลุ่มแรกนะครับก็คือผู้ที่ถูกทำร้าย
เป็นผู้ต้องหา
รายหนึ่ง
เจ็ดสิบแปดคนโดยมีคดีซ้ำกันสามคน
นะครับ ก็ กลุ่มที่สอง นะครับคือเจ้าของเครื่องเสียงลำโพง
ทั้งหมดเนี่ยห้าข้อหาค่ะ คือการกระทำที่ฝ่าฝืนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงในกรุงเทพ
นะครับแล้วก็กลุ่มที่สามก็คือ ผู้ถูกทำร้าย
สี่สิบหก รายร่วมกันตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไปก่อความวุ่นวายในบ้านเมือง ยี่สิบเอ็ด รายกระทำประทุษร้ายต่อเสรีภาพพระบรมวงศานุวงศ์ สาม รายยุยงปลุกปั่น สิบ รายฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงาน หนึ่ง รายซึ่งเกือบทั้งหมดนี้นะคะได้มีการยื่นขอประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนและชั้นศาลแล้วเหลือควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำ แปด รายค่ะก็เป็นที่เรือนจำจังหวัดเชียงใหม่ หนึ่ง รายและเรือนจำพิเศษกรุงเทพ เจ็ด รายนะคะ
ก็ทางพนักงานสอบสวนนะครับได้พิจารณา ดำเนินคดีนะครับผู้ที่มีพฤติกรรม หลักๆนะครับมีการชักชวนมีการยั่วยุนะครับหรือมีพฤติกรรมที่จะส่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองครับส่วนผู้ชุมนุมอื่นๆเนี่ยในขณะนี้ อยู่ในระหว่างการพิจารณาดำเนินการอยู่ครับจริงๆแล้วนะครับกระบวนการในการขอปล่อยตัวชั่วคราวตามกฎหมาย นะครับมีระบุไว้ชัดเจนสังเกตนะครับว่าผู้ต้องหาทั้งแปดสิบรายนะครับบางท่านได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นพนักงานสอบสวน นะครับและบางท่านเนี่ยได้รับ การขอประกันตัวในชั้นศาล นะครับแปดสิบรายเนี่ย ได้รับประกันเกือบหมดนะครับเหลือแต่ผู้ต้องหาที่เป็นแกนนำนะครับมีความสำคัญจริงๆที่ ศาลอาจจะมีดุลพินิจเห็นว่าปล่อยตัวมาแล้วอาจจะเป็น ก่อให้ความวุ่นวายหรือมายุ่งเหยิงพยานหลักฐานนะครับก็จะไม่อนุญาตให้ประกันตัวเพียงจำนวนน้อยครับสังเกตดูว่า แปดสิบรายเนี่ยประกันตัวมาถึงเจ็ดสิบกว่ารายนะครับเหลือแค่แปดรายเท่านั้นครับ
คุณผู้ชมคะจากทั้งหมด แปดสิบเอ็ด รายเนี่ยค่ะมี สี่ คนนะคะที่เป็นเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันว่าการดำเนินคดีกับผู้ที่เป็นเยาวชนนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวกับเยาวชนเท่านั้นนะคะ
การดำเนินคดีเยาวชนเนี่ย จะอยู่ใน ในกฎหมายว่าด้วยการดำเนินคดีเยาวชนอยู่แล้วจะมีความอ่อนและจะมีมาตรการตาม วิเด็กและกฎหมายเด็กดำเนินคดีอยู่แล้วนะครับเราไม่ได้เอาเยาวชน มาดำเนินคดี ในข้อหาของศาลผู้ใหญ่แต่อย่างใดนะครับก็จะมีมาตรการจากเช่นเรียกผู้ปกครองมาตักเตือนนะครับทันทำทำทันบนนะครับเยาวชนจะได้รับข้อยกเว้นตามกฎหมายอยู่แล้วครับ
คุณผู้ชมคะนอกจากนี้ก็มีความคืบหน้าการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีการทำร้ายกันภายในมหาวิทยาลัยรามคำแหงด้วยนะคะคือสน.หัวหมากเนี่ยได้เชิญผู้เสียหายก็คือผู้ที่ถูกทำร้ายและเจ้าของเครื่องเสียงลำโพงที่เราได้ดูภาพไปค่ะว่าเหมือนกับเอาลำโพงทุ่มใส่นี่นะคะตามภาพนี้ที่อยู่ในวงกลมสีแดงส่วนกลุ่มที่สามคือกลุ่มที่ก่อเหตุนะคะก็อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะการนัดหมายรวมตัวกันช่วงเย็นในพื้นที่สน.หัวหมากและหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพสำหรับในวันนี้เนี่ยนะคะก็มีการมอบหมายให้พื้นที่เนี่ยดูแลเหตุการณ์อยู่คาดว่าก็จะมีการชุมนุมที่ไม่ได้มากนักเจ้าหน้าที่น่าจะดูแลได้นะคะแต่ถ้าหากว่ามีการประสานขอกำลังเพิ่มก็พร้อมจะสนับสนุนไม่ว่าจะค้างคืนหรือไม่ค้างคืนทางตำรวจบอกว่ามีแผนรองรับอยู่แล้วเป็นการรองรับในลักษณะป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งผู้ชุมนุมเองรวมไปถึงผู้ที่สัญจรไปมาในเส้นทางก็ยึดหลักสิทธิมนุษยชนค่ะ
ครับ ครับนี่ผู้ชุมนุมเขาก็มีนัดกินข้งกินข้าวกันก่อนด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะก็ไปนัดรวมตัวกันที่หน้าสน.หัวหมากกันนะคะเขาบอกนัดกินข้าว
ครับ ใช่แล้วก็ปักหลักค้างคืน
อืม ค่ะ
นะก็เป็นภาพใน หน้าจอโทรทัศน์ของท่านที่เราเจาะภาพไว้ให้ชมด้วยนะครับเป็นภาพสดๆที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะฮะส่วนภาพนี้คือภาพเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมา
ค่ะ
ที่เขาก็นัดกินข้งกินข้าวกันก่อนนะครับหลังจากนั้นก็เป็นการตั้งเต็นท์มีที่นอนหมอนมุ้งมาเตรียมสำหรับการปักหลักค้างคืนแล้วก็สร้างเวทีกันแล้วนะฮะน้องที่ ขาหักบาดเจ็บจากการ ชุมนุมที่รามคำแหงเองก็มาร่วมชุมนุมที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ